คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเป็นสาระบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บันทึกเรื่องแปลกวันนี้เสนอตอน มนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่านั้นเป็นผีตามความเชื่อของชาวยุโรปในยุคกลาง จัดว่าเป็นผีจำพวกเดียวกับแวมไพร์หรือผีดิบดูดเลือดชนิดหนึ่ง คือเป็นผีที่สามารถแปลงร่างเป็นทั้งมนุษย์และหมาป่าได้ อาหารของมนุษย์หมาป่าก็คือเนื้อและเลือดสดๆของมนุษย์ โดยจะออกหากินในเวลากลางคืน เหยื่อโดยมากจะเป็นเหยื่อที่มาเพียงลำพังคนเดียว มนุษย์หมาป่ามีทั้งที่เป็นกึ่งมนุษย์กึ่งหมาป่า และที่กลายร่างเป็นหมาป่าทั้งตัว เชื่อกันว่ามันสามารถกลับหนังของตัวเองเข้าข้างในเพื่อซ่อนขนของหมาป่าเมื่ออยู่ในร่างของมนุษย์ได้ ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์หมาป่าจะถูกถลกหนังออกเพื่อล่าเอาหนังหมาป่าไว้ วิธีทดสอบว่าผู้ใดเป็นมนุษย์หมาป่าหรือไม่นั้นก็ให้สังเกตว่าจะมีขนระหว่างคิ้วหนาและยาวจนเกือบจดกันระหว่างคิ้ว ใบหูจะเล็กและปลายเรียวแหลม นิ้วกลางทั้งสองข้างมักจะสั้นจนเกือบเท่านิ้วชี้ และที่สำคัญก็คือมีขนที่ฝ่ามือด้วย มนุษย์หมาป่าจะกลับคืนร่างเป็นมนุษย์ธรรมดาเมื่อได้รับบาดเจ็บ ซึ่งนักล่าแวมไพร์สามารถที่จะตามรอยเลือดได้ วิธีการฆ่ามนุษย์หมาป่าก็คือการยิงด้วยลูกปืนหรือแทงด้วยใบมีดที่ทำมาจากเงิน และจะต้องเป็นเงินที่หลอมมาจากกางเขนเท่านั้น สำหรับศพของมนุษย์หมาป่านั้นควรนำไปเผาดีกว่าฝัง เพราะการฝังจะทำให้มนุษย์หมาป่าคืนชีพได้อีกครั้ง เชื่อกันว่าการกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่านั้นเป็นเพราะการถูกสาปหรือไม่ก็เกิดจากอุบัติเหตุสยดสยอง บุคคลนั้นต้องกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าในทุกค่ำคืน หรือในทุกวันพระจันทร์เต็มดวง อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วิธีเดียวที่จะหยุดการกลายร่างได้ก็คือความตายเท่านั้น นอกจากนี้แล้วการกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่ายังเกิดจากผู้ที่ต้องการจะกลายร่างเองเพื่อความแข็งแกร่งและอยู่ยงคงกระพัน ตามความเชื่อของชาวรัสเซียนั้นเชื่อว่าการที่จะกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าได้นั้นต้องกระโดดข้ามไม้ใหญ่ที่ล้มอยู่ในป่าแล้วเอามีดทองแดงเล่มเล็กๆแทงที่ต้นไม้แล้วท่องคาถาและดื่มน้ำจากรอยเท้าบนดินของหมาป่ารวมทั้งกินสมองของสัตว์ที่ถูกหมาป่าฆ่าตายด้วย หากทำได้ดังนี้ก็จะสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าได้ หรืออีกที่หนึ่งก็คือในเวลาเที่ยงคืนของคืนพระจันทร์เต็มดวงให้ปรุงน้ำมันชนิดหนึ่งซึ่งทำมาจากต้นไม้ชนิดหนึ่งมีชื่อเรียกว่าหนังหมาป่าและต้นถุงมือหมาจิ้งจอกฝิ่นผสมกับเลือดค้างคาวและไขมันของเด็กที่ถูกฆ่าตาย ให้เอาของทั้งหมดนี้มาต้มรวมกันในหม้อ เมื่อเสร็จแล้วก็ให้นำมาทาตามตัว แล้วเอาหนังหมาป่าคลุมตัวไว้ พร้อมกับท่องคาถาขอให้เปลี่ยนร่างเป็นหมาป่า ซึ่งก็จะสามารถกลายเป็นหมาป่าได้เองโดยอัตโนมัติในทุกๆคืน และจะกลับคืนร่างเป็นมนุษย์ดังเดิมในเวลาเช้า และคาถานี้ก็จะเสื่อมลงเมื่อคนคนนั้นตาย หรือไม่ก็ถูกแทงสามครั้งที่บริเวณหน้าผากนั่นเองล่ะครับผม